นี่คือเมืองโบราณที่ถูกคาดว่าเป็นเมืองที่อยู่ในตำนานดินแดนมหัศจรรย์ที่ซ่อนตัวอยู่ในเทือกเขาหิมาลัย ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่แชงกรีล่า อัญมณีล้ำค่าแห่งมณฑลยูนานประเทศจีน เดิมทีนะฮะที่นี่มีชื่อว่าเมืองจงเตี้ยนที่มีความหมายว่าอาณาจักรแห่งทุ่งหญ้านั่นเองครับ แต่ก่อนที่จะกลายมาเป็นชื่อเมืองแชงกรีล่าอย่างในทุกวันนี้นะฮะต้องกล่าวถึงตำนานความเชื่อที่ว่ามีดินแดนลึกลับที่เปรียบดังสวรรค์บนดินที่ซ่อนตัวอยู่ที่ใดที่หนึ่งในเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งดินแดนที่ว่านั้นนะฮะก็คือแชงกรีล่านครแห่งความมั่งคั่งและความบริสุทธิ์ที่ผู้คนมีความเชื่อว่าเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับผู้แสวงหาความสุขชั่วนิรันดร์ซึ่งเรื่องราวตำนานเมืองแชงกรีล่านี้นะฮะยิ่งมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ด้วยการมาของนวนิยายชื่อดังอย่าง The Lost Horizon ประพันธ์โดยนักเขียนชาวอังกฤษเจมส์ฮิลตันที่กล่าวถึงยูโทเปียแห่งเทือกเขาหิมาลัย มีการบรรยายถึงภูมิประเทศ วัฒนธรรมที่ตรงกับเมืองจงเตี้ยนแห่งนี้ทำให้การท่องเที่ยวจีนนะฮะจึงเปลี่ยนชื่อจากเมืองจงเตี้ยนมาเป็นแชงกรีล่าในปี สองพันสาม เป็นต้นมา ต้องขอบอกเลยนะว่าเมืองแชงกรีล่านั้นเป็นเมืองที่มีแลนด์มาร์คสวยๆ น่าเที่ยวเยอะมากๆ ซึ่งแน่นอนว่าหากเพื่อนๆสนใจเที่ยวแบบนี้นะฮะไปกับทัวร์ Quality Express เราได้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะ